นู่นครับนู่นนู่นนู่นคลองนี้ปลาสร้อยเยอะนะครับปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปดูกันนะดิ้นอยู่ฮะนี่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 ปลาสร้อยนะครับเพื่อนๆปลาสร้อยปลาสร้อยเยอะนะครับลอกขึ้นมาติดติดสามตัวสี่ตัวนะครับนี่นี่เราจะเก็บสะสมไว้ก่อนไปทอดทอดกรอบเย็นกินข้าวเหนียวดีกว่านี่ฮะอันนี้ปลาหมอปลาหมอปลาหมอตาลปลาหมอโค้งนะครับเพื่อนๆนี่นี่ฮะตักหนึ่งก็ได้หลายตัวนะครับนี่ทีนึงก็สามสี่ตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บสะสมไปทอดกรอบนะทอดกรอบกินกับข้าวเหนียวดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นอีกตัวหนึ่งครับนี่โอ้โหนี่นี่ก็ปลาสร้อยเหมือนกันครับแจ๋วเลยสายนี้กำลังแบบแหมทอดกรอบดีจังเลยเพื่อนเฮ้ยนี่นี่ <laughs> เดี๋ยวเก็บสะสมไว้ก่อน
จริงๆผมไม่ได้สนใจนะว่าใครเขาจะเก่งกว่า แต่ผมแค่ต้องรู้ให้ได้ว่าวันนี้ผมทำได้ดีกว่า วันที่แล้ว เดือนนี้ผมก็ดีกว่า เดือนที่ผ่านมา และแน่นอนว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้ว สรุปผมไม่ได้สู้กับใครหรอกครับ ก็แค่แข่งกับใจตัวเองก็พอ